เมื่อชีวิตมันไม่ถูกใจ ขอย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่ให้โดนใจเธอ ตอนที่ 12 ความกลัว สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆ พบกับพวกเรา HCG TV วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันดีกว่าครับ ทำอะไรอยู่นะพี่ อ๋อทาโกยากิไง รู้จักเปล่า ไม่รู้มั้งแหม คืออยากรู้ว่าทำทำไม ทำไมน่ะเหรอ คงเพราะว่าพี่ไม่อยากให้คุณชิโจอินต้องเศร้านะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับทาโกยากิล่ะคุณพี่ พอเธอได้กินแล้วจะอารมณ์ดีแบบนี้เหรอ มันใช่ที่ไหนเล่า อย่าล้อเธอเล่นแบบนั้นสิ หนูไม่ได้ล้อ แต่พี่ทำอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่คนเดียว แล้วไม่ยอมบอกหนูสักอย่าง แล้วหนูจะรู้ได้ยังไง ทุกครั้งที่เป็นเรื่องของคุณชิโจอิน ไอคิวสมองของพี่ก็ดูน้อยลงทุกวัน ว่าไงนะไอเด็กคนนี้ โอ้แป๊บหนึ่งนะ โทรศัพท์เข้า สวัสดีครับ ครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ยินดีที่ได้ร่วมทำธุรกิจด้วยกันนะครับ ส่วนเรื่องราคาอ๋ออย่างนั้นเหรอครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เพียงแต่งบผมมีจำกัด เลยจำเป็นต้องขอร้องคุณหน่อย ใช่ใช่ แบบนั้นเลยครับ คือถ้าไม่ว่าอะไร อยากให้ลดอีกสักหน่อยจะได้ไหมครับ ฮะ ได้งั้นเหรอครับ ต้องขอบพระคุณจริงๆนะครับ ถ้างั้นอีก 2-3 วันเดี๋ยวผมจะติดต่อไปอีกทีนะครับ ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ไปได้สวยฮะ มีอะไรเหรอคานาโกะ หนูสิที่ต้องถามพี่ ทำไมพี่พูดอย่างกับตัวเองเป็นพนักงานบริษัทแบบนั้นล่ะ อ้าวลืม เราเผลอเข้าหมวดพนักงานออฟฟิศอีกละ ก็ไม่แปลกนี่ ฝั่งนู้นเขาเป็นนักธุรกิจอ่ะ พี่ก็เลยพูดตามเขาเฉยๆมา หนูนึกว่าพี่จะกลายเป็นคนติ๊งต้องไปซะแล้ว ไอเด็กนี่ แล้วพี่จะทำอะไรต่อ เห็นพี่บอกจะช่วยคุณชิโจอินใช่ไหม นี่หนู พี่ไม่ได้ทำงานหนักเพื่อให้เราสนุกนะ เข้าใจไหม ช่วยไม่ได้นี่ บทชีวิตพระเอกของพี่มันน่าสนุกนี่นา หนูนี่แฟนคลับ number one พี่เลยนะ <laughs> ก็นะ พี่ไม่ได้คิดจะปกปิดอะไรอยู่แล้ว รอบเนี้ย พี่ว่าจะงึมงำงึมงำ <laughs> เอาจริงดิ พี่ต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ แล้วนี่ถึงกับเตรียมตัวเสร็จแล้วด้วย <laughs> อย่าหัวเราะมากนัก พี่ไม่ได้อารมณ์ดีเหมือนหน้าตานะ <laughs> ขอโทษขอโทษ แต่พี่รู้ไหมว่าถ้าเป็นพี่คนเก่าคงไม่มีทางทำแบบนี้แน่ หนูรู้ว่าพี่ทำถึงขนาดเนี้ยเพราะพี่เจอคนสำคัญในชีวิตใช่ไหมล่ะ อย่างหนูอ่ะ ถ้ามีผู้ชายมาบอกหนูว่า ผมอยากอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป หนูกลับเฉยๆ เพราะหนูไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อน จะเพื่อนหรือจะแฟน การหาคนที่เข้ากับเรา มันยากจริงๆเลยนะ พี่รู้ว่าหนูมีคนชอบเยอะ แต่หนูเพิ่งอยู่ม.ต้นนะลูกทำไมหนูถึงช่ำชองความรักขนาดนี้ หนูทำให้พี่ชายเป็นห่วงรู้ไหม ในชีวิตเนี้ยเราจะเจอสักกี่คนกัน คนที่เราพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเขา เพราะงั้นลุยให้เต็มที่เลยนะพี่ชาย ใช่แล้ว เธอพูดถูก อย่างที่คานาโกะบอกเรา ต้องขอบคุณโชคชะตาฟ้าลิขิต ที่ดลบันดาลให้เราได้เจอเธอ เธอเปรียบเสมือนดังปาฏิหาริย์ที่พระเจ้าประทานมาให้คนไม่เอาถ่านอย่างเรา สำหรับเราแล้ว เธอคือ อะเดะ สำหรับเรา เธอคืออะไรกันนะ ผู้หญิงที่เราชื่นชม คนที่เปรียบเสมือนไอดอลของเรา และเป็นอัญมณีที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิต แต่ทำไมเราสัมผัสได้ว่า ความรู้สึกของเราต่อเธอ มันมีมากกว่านั้น เป็นอะไรไปนะพี่ ทาโกยากิไหม้หมดแล้วนะ ฮะอ๋อโทษทีโทษที พี่เผลอเหม่อไปหน่อย เอาละ พรุ่งนี้พี่จะจัดเต็มคาราเบลให้ดู จัดไปให้โลกจำเลยค่ะคุณพี่ การอภิปรายวันนี้ก็ยังไม่ดีขึ้น ถ้าอยากเด่นมากขนาดนั้นก็ทำไป รู้ไว้ว่าพวกเราไม่ช่วยหรอกนะ ไม่ได้นะ พวกเราทุกคนต้องร่วมมือกัน สามัคคีคือพลังรู้ไหม ใช่แล้ว พวกนั้นมาทำให้เด่นกันไปเลยดีกว่า เอาให้ออกข่าวหน้าหนึ่งเลย พวกนี้มันไม่เข้าใจเลย ว่าเวลามีค่ามันเหลือน้อยลงทุกที ดูคนอื่นๆด้วย เขาเหนื่อยหน่ายกับพวกเองเต็มทนแล้ว บรรยากาศที่น่าเบื่อแบบนี้ เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนมัน เอง <laughs> เราคิดว่าเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะ ในชาติที่แล้ว เราเอาแต่นั่งเงียบที่โต๊ะไม่สนใครหน้าไหน ถึงจะอยากออกความเห็นยังไง แต่เราก็ไม่กล้าที่จะทำมัน ตั้งแต่เราข้ามเวลามานี้ เราได้สู้รบปรบมือกับหลายๆคน แต่นั่นก็เป็นเพียงการป้องกันตัวเองเท่านั้น มาครั้งเนี้ยเราต้องเจอกับคนทั้งห้อง ความรู้สึกขี้ขลาดของเรานั้น มันยังคงอยู่ไม่ไปไหน แต่ถ้าเรายังไม่กล้าจะทำอะไร แล้วเราจะข้ามเวลามาทำไมกัน เราในตอนเนี้ย ไม่ใช่คนเดิมที่เอาแต่หัวหดอีกต่อไป นี่ทุกคนเรามาคุยกันดีๆ เอ๊ะ นะนิฮามะ คุง จำหน้าผมไว้ตอนหน้าเท่แน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสามารถกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ ส่วนตอนหน้าจะเป็นอย่างไร ไว้มาดูกันคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ